ครับก็สวัสดีนะครับผม วันนี้เรามาดูมีดกรีดยางกันนะครับผม เป็นมีดกรีดยางยี่ห้อของเทวดาเหมือนเดิมครับ ตัวใบมีดที่กรีดนะครับ เป็นมีดตีเป็นทำจากเหล็กก้านวาล์วครับผม นี่ครับ ก็ร่ององศาก็หกสิบห้าครับ เป็นมีดใหม่นะครับผม ใบมีดตีจากเหล็กก้านวาล์วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลับคมแล้วก็ไปทดลองใช้งานกันดูครับ จะเป็นยังไง ครับก็เดือยที่เขาให้มานะครับผม ก็จะเป็นเดือยใหญ่ครับ เดือยยาว เราก็เหมือนเดิมครับ ใช้หินหยาบนะครับผม หินหยาบหรือหินรุ่นกลางก็ได้ครับ ลับให้บางแล้วก็ได้ทรงได้เดือยตามที่เราต้องการนะครับผม เมื่อ บางแล้วก็ได้ทรงตามที่เราต้องการและ จากนั้นเราก็เก็บงานต่อด้วยหินละเอียดครับผม นี่ครับ ครับก็การลับก็เหมือนเดิมครับ ลับจากพุงด้านในเข้าไปก่อนนะครับ ก็ใช้หินละเอียดวางแนบ แล้วก็ถูครับ ถูขึ้นหรือถูลงก็ได้ครับ เอาที่เราถนัด ลับด้านในแล้วก็ ออกมาลับตรงปีกมีดด้านนอกนะครับผม แล้วก็ ตรงที่เดือยนะครับผม ลับไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็วนมาลับอีกฝั่งนะครับ ด้านนอก ครับ นี่ก็เรียบร้อยครับ เอาได้แล้วแหละ ครับก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกรีดกันดูนะครับผม จะเป็นยังไง ครับก็มีดตีนะครับ เสียงเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ เวลากรีดแซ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 ดดังครับ สนุกหูดีครับ มัน